ด้วยศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรชาวไทย และสรรพชีวิต โดยทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า ที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ และทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย นับเป็นพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ทรงโปรดให้ดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานในระยะต่อไป ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปีพุทธศักราช 2568 ในการนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราด จึงได้ดำเนินการผลักดันท้องถิ่นในพื้นที่ให้ได้รับการรับรองท้องถิ่นปลอดโรคพิษสุนัขบ้า โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งสามารถผลักดันทุกท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดตราดได้รับรองเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ครบทั้ง 43 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และในปีพุทธศักราช 2568 ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดจะดำเนินการผลักดันให้จังหวัดตราดประกาศเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าต่อไป
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดได้รับรองพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าครบทั้ง 43 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นใน 7 อำเภอ และในวันที่ 30 กันยายน 2568 จะดำเนินการรับรองอำเภอทั้ง 7 อำเภอเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า และในก้าวต่อไปเราจะดำเนินการรับรองให้จังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ครอบครัวปศุสัตว์ทำด้วยใจ ทำให้ไว ทำได้จริง